สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงทั่วไปนะคะ การงาน การเงิน สุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรักบางส่วน ให้กับชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ ก็ channel นี้นะคะจะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงทั่วไป การงาน การเงิน สุขภาพ โชคลาภ ความรักบางส่วนนะคะ ให้กับชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นต้องเอ่อใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านในฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ในชาวกรกฎลัคนากรกฎเนาะ เป็นยังไงบ้างนะคะ เดือนห้าแล้วของปีเดือนพฤษภาคมนะคะ ที่ผ่านมายังสบายใจสบายกายกันดีอยู่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า การงาน การเงิน สุขภาพ โชคลาภ ความรักบางส่วนนะคะ ของคนโสด โสดมีคนคุยสถานะไม่ชัดเจน คนมีคู่นะคะ และ การทำบุญเสริมดวงนะคะ ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎประจำเดือน อ่า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกตำแหน่งตัวตนของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎได้เป็นไพ่หนึ่งดาบนะคะ ตำแหน่งที่สองค่ะได้เป็นไพ่เจ็ดไม้เท้า ตำแหน่งที่สามได้เป็นไพ่ ควีนถือถ้วยนะคะ สี่ค่ะเด็กถือดาบนะคะ ห้าค่ะเป็นไพ่ควีนถือดาบค่ะ โอ้โหฟาดฟันกันมากเลยทีเดียว ขิงก็ราค่ะก็แรงนะคะ Judgment ค่ะ Judgment มาแล้วนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้น อะไรที่ไม่ดีกำลังจะเปลี่ยนแปลงนะคะ ไพ่ หกถ้วยนะคะ ไพ่หนึ่ง หนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้ามาแล้วนะคะไพ่ The Moon ค่ะอืม และนะคะใบสรุปนะคะ เอาคำได้เป็นไพ่สามถ้วยค่ะโอเคเลยนะคะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะในเดือนนี้นะคะตัวพื้นดวงของคุณนะคะมี ไพ่ Major Arcana นะคะขึ้นมาสองใบด้วยกันก็คือไพ่ Judgment และไพ่ The Moon นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นนะคะจากตำแหน่งแรกตำแหน่ง ตัวตนของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะได้เป็นไพ่ หนึ่งดาบค่ะอุ้ยขอโทษ <laughs> ไพ่หนึ่งดาบนะคะเข้ามาบอกว่าตัวคุณนะคะในเดือนนี้ มีเขาเรียกว่า มีความคิดที่จะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันเหมือนกับว่ามันเป็นความรู้สึกภายในจิตใจของคุณที่ มันถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เปลี่ยนแปลงนะคะ เขาเรียกว่าปรับ ปรับ ปรับความคิด ปรับทัศนคติ ปรับการใช้ชีวิตมาถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องก้าวเดินต่อไปมาถึงเวลาที่เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไปในทิศทางที่ดีขึ้นมาถึงเวลาแล้วที่เราจะต้อง เอ่อเขาเรียกว่า มุ่งหน้าอย่างจริงจังนะคะไปในทิศทางที่ ตัวเราคาดหวังนั่นเองนะคะอืม ถึงแม้ว่าบางครั้งบางทีในใจของเราก็อาจจะเกิดความเขาเรียกว่าวิตกกังวลบ้างไม่มั่นใจบ้างนะคะคิดมากอยู่บ้างนะคะแต่ว่ามันก็ มันก็เป็นแค่เศษเสี้ยวความคิดนะคะที่คุณสามารถที่จะจัดการมันได้นั่นเองนะคะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องราวของการงานนะคะการงานของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎสำหรับคนที่ว่างงานอยู่เอางี้ดีกว่าคนที่ว่างงานอยู่นะคะมีเกณฑ์มีโอกาสที่ตัวคุณจะได้รับข่าวดีภายในเดือนนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้เริ่มงานใหม่ มีโอกาสที่จะได้งานที่ตัวคุณถูกใจมีโอกาสที่จะได้งานที่คุณตั้งความหวังไว้แต่ไม่อยากจะบอกว่าจงชนะความกลัวทุกสิ่งทุกอย่างคนเราสามารถเริ่มต้นได้ใหม่ในทุกๆวันดังนั้นนะคะงานที่คุณได้เริ่มใหม่งานที่คุณได้โอกาสที่จะไปเริ่มงานใหม่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นงานที่หนัก ถึงแม้ว่ามันจะเป็นงานที่ท้าทายความสามารถของคุณคุณอย่าไปกลัวค่ะสู้นะคะแล้วมันจะประสบผลสำเร็จแน่นอนนะคะอืม สำหรับคนที่ ทำงานประจำ คนที่ทำงานประจำอยากจะเปลี่ยนแปลงเหมือนกันเพราะว่ามีหน้าไพ่ของการเปลี่ยนแปลงขึ้นมานะคะมีปัญหาในเรื่องราวของการงานหนึ่งก็คืออาจจะมีปัญหาจุกจิกใจนะคะ ปัญหาสะสมเยอะแยะมากมายจากในอดีตที่ผ่านมานะคะคุณ คุณเบื่อแล้วอะคุณคุณไม่อยากจะอยู่ตรงนี้แล้วเหมือนกับ อารมณ์มันคุกรุ่นแล้วอะเหมือนกับเส้นฟางเส้นสุดท้ายมันมันได้ขาดผึ่งลงไปแล้วนะคะมีเกณฑ์โอกาสที่ตัวคุณจะเลือกที่จะตัดสินใจออกจากงาน โดยแบบว่าไม่คิดหน้าคิดหลังเลยก็ได้นะคะไพ่เด็กถือดาบขึ้นมานะคะ อารมณ์ระวังอารมณ์ร้อนนะคะ โมโห หงุดหงิด ตัดสินใจออกจากงานโดยที่ไม่ได้วางแผนการ สมัครงานหรือว่าเริ่มต้นงานใหม่ไว้นะคะ ให้ระมัดระวังให้ดี ตัวคุณต้องนะคะ ถ้าจะอยากจะเปลี่ยนงานจริงๆ มี มีหน้าไพ่ของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ขอให้คุณนะคะ หางานใหม่ให้ได้ก่อน และมีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะ ได้เริ่มต้นงานใหม่ด้วยนั่นเองนะคะ สำหรับคนที่เอ่อทำเขาเรียกว่า ทำงาน เขาเรียกว่าทำงานอยู่ ถึงแม้ว่าตัวคุณอาจจะยังไม่อยากจะออกหรือว่าอยากจะออกก็แล้วแต่นะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่นะคะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเก่า สถานที่ทำงานเก่า เจ้านายเก่านะคะ อาจจะมีการชักชวนคุณไปร่วมงานด้วยแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับคนที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเจ้าของกิจการนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ เป็นนายตัวเอง ไม่ว่าจะประกอบกิจการอะไร อาชีพอะไร แต่เราเป็นนายตัวเองนะคะ ก็ไม่มองว่า ในเดือนนี้อาจจะต้องมีอุปสรรค นะคะ ให้คุณได้ฝ่าฟันไป อาจจะเป็นในเรื่องราวของ อ่า เศรษฐกิจนะคะ โรคระบาดนะคะ แต่ไม่มองว่าตัวคุณสามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคนี้ไปได้นะคะ แล้วก็ ชัยชนะรอคุณอยู่นะคะ มัน มัน มันไม่ได้ เขาเรียกว่ามันไม่ได้เกินกว่ากำลังแรงใจของคุณที่คุณจะตัด ที่คุณจะจัดการกับมันได้อะค่ะ ไม่มองว่าคุณสามารถที่จะจัดการได้ควบคุมได้นะคะ เนาะ สามารถดำเนินการไปได้นะคะ แต่นะคะ ไม่รู้สึกว่า ถ้าหากว่าตัวคุณอยากจะขยับขยายกิจการนะคะ ก็มีเกณฑ์มีโอกาสเช่นเดียวกันที่นะคะ จะมีหุ้นส่วนเข้ามาขอนะคะ ร่วมหุ้นร่วมทุนกับคุณนะคะ ในเรื่องราวของธุรกิจ แต่หมายมองว่าให้ ให้คุณศึกษานะคะ ธุรกิจหรือว่าศึกษา หุ้นส่วนคนนี้ให้ดี เพราะว่ามีไพ่เดอะมูนขึ้นมาแบบนี้ หมายมองว่ามัน มัน มันอาจจะมีปัญหาทีหลัง อาจจะปิดบังข้อมูลอะไรบางอย่างที่ ที่ ที่เขาไม่อยากจะให้คุณรับรู้อะค่ะเนาะ หรือธุรกิจที่คุณอยากจะร่วมลงทุนก็ตามนะคะ มันอาจจะมีจุดอ่อนจุดด้อยตรงไหน เราอย่าไปมองแต่จุดดี มองแต่ข้อดี เราจงมองจุดด้อยข้อเสียนะคะ แล้วก็จุดอ่อนของธุรกิจที่คุณจะ อ่า จะลงมือลงทุนตรงนั้นนั่นเองนะคะ ก็ศึกษาหาข้อมูลให้ดีก่อนที่จะลงทุน ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองที่ลงทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าไปร่วมหุ้นร่วมทุนก็ตามนะคะ ตรงนี้เนาะ การงานไปแล้วนะคะ การเงิน การเงินของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎตามหน้าไพ่ ไพ่เงินไพ่เหรียญไม่มีเลย แต่หมายมองว่าการเงินของคุณค่อนข้างที่จะโฟลว์นะคะ ค่อนข้างที่จะหมุนเงินได้นะคะ ทำเงินได้นะคะ มีเงินใช้นะคะ และมีเงินเปย์ด้วย หมายถึงว่านะคะมีเงินเปย์เพื่อนนะมีเงินเปย์อ่าเขาเรียกว่าคนที่คุณรักนะคะเนาะไม่ว่าจะครอบครัวญาติพี่น้องนะคะอ่าเพื่อนฝูงคนรักนะคะแต่อยากจะให้นะคะใจเย็นๆนะคะมีเงินก็เก็บบ้างนะคะเนาะอ่าอย่าพึ่งสุรุ่ยสุร่ายมากเกินไปนะคะถึงแม้ว่าตัวคุณจะมีเงินในการเขาเรียกว่าสร้างซื้อความรู้สึกซื้อความสุขให้ตัวเองนะคะแต่ไม่อยากจะบอกว่ามันก็ควรจะมีลิมิตเนาะตรงนี้นะคะการเงินนะคะอาจจะนะคะต้องนะต่อสู้กับใจตัวเองต่อสู้กับความอยากของตัวเองด้วยนั่นเองนะคะโชคลาภโชคลาภของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎโชคลาภการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีเกณฑ์มีโอกาสนะคะที่นะคะจะได้จากความฝันอ่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกนะคะตรงนี้สำหรับใครที่ชอบในเรื่องนี้นะคะก็ลองดูแต่ก็ถามว่าไม่สนับสนุนไหมไม่ก็ไม่ได้สนับสนุนนะคะแต่ว่าถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่เล่นอยู่แล้วเป็นคนที่ชอบอยู่แล้วนะคะเล็กๆน้อยๆพอหอมปากหอมคอพอนะคะการงานการเงินโชคลาภไปแล้วสุขภาพค่ะสุขภาพของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎให้ระมัดระวังในเรื่องราวของความคิดความเครียดมีไพ่เดอะมูนขึ้นมากับไพ่ควีนถือถ้วยขึ้นมานะคะวิตกกังวลคิดมากเครียดนะคะวิตกกังวลเยอะเครียดเยอะเขาเรียกว่ากังวลล่วงหน้าโดยที่สถานการณ์ต่างๆมันอาจจะไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนั่นเองนะคะเนาะระวังในระมัดระวังในเรื่องราวของความคิดความเครียดนะคะอีกอย่างนึงค่ะอาจจะเป็นเรื่องนอนไม่หลับปวดหัวไมเกรนนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นในเรื่องราวของอารมณ์อ่าอารมณ์นะไม่ใช่แค่อารมณ์วิตกกังวลนะโรคเครียดด้วยนะคะและอารมณ์ร้อนนะคะอาจจะคิดไตร่ตรองไม่ครบไม่ถี่ถ้วนนะคะใจร้อนนะคะอารมณ์ร้อนนะคะคิดไม่ถ้วนถี่ตรงนี้ให้ระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองให้มากๆนะคะมีผลต่อการตัดสินใจทุกเรื่องราวของชีวิตเลยก็ได้นั่นเองนะคะอืมการงานการเงินสุขภาพโชคลาภไปแล้วในเรื่องราวของความรักความรักเดี๋ยวไม่จะทำคลิปเจาะลึกแยกไปอีกคลิปนึงก็สามารถไปติดตามกันได้ใน playlist นะคะสำหรับในเรื่องราวของความรักนะคะเอ่อไม่จะอ่านคร่าวๆให้ฟังก่อนละกันนะคะสำหรับคนโสดค่ะคนโสดแบบโสดสนิทไม่มีใครไม่มีคนคุยเลยไม่รู้สึกว่าจะมีเกณฑ์มีโอกาสที่คนรักเก่าจะกลับมาอ่านะมีคนรักเก่าอาจจะกลับมานะคะไม่ได้บอกว่าจะกลับมาทุกคนแต่ว่าตามหน้าไพ่มีเกณฑ์มีโอกาสที่เขาจะกลับมานะคะกลับมานะคะแต่ว่าตัวคุณอาจจะ ยังเคลือบแคลงสงสัยว่ากลับมากลับมาแล้วมันจะดีไหมนะคะ กลับมามันจะอยู่อยู่ที่คุณมากกว่าอยู่ที่แต่ละคู่มากกว่า แต่ละคู่กลับมามันก็อาจจะดี แต่ละคู่กลับมามันก็อาจจะไม่ดีนะคะ แต่ว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะกลับมาแน่นอนนะคะสำหรับคนรักเก่าเนาะหรือนะคะมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เจอคู่ของคุณนะคะ คนโสดถ้าหากว่าคนรักเก่าไม่กลับมานะคะ ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอนะคะ เป็นอาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณก็ได้นะคะ ตรงนี้แต่ว่าจะเป็นคู่แบบไหน คู่เวรคู่กรรม คู่บุญบารมี หรือว่าคู่แท้ตรงนี้ก็แล้วแต่เคสแล้วแต่กรณีเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคนโสดที่มีคนคุยแต่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไพ่ของการเฉลิมฉลองและไพ่หนึ่งไม้เท้าถามว่าใครคุยกันมานานแล้วยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนก็อาจจะตกลงเป็นแฟนกันก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับใครที่มีคู่แล้วนะคะมีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะตั้งครรภ์มีบุตรมีการเฉลิมฉลองกันเกิดขึ้นนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้แต่งงานคบหากันเป็นแฟนนะคะ อยากจะให้ระมัดระวังในเรื่องราวของอารมณ์แล้วก็ความคิดนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นเขาเรียกว่าความวิตกกังวลของเราเองมากกว่าระแวงคู่อะไรประมาณนี้แหละนะ ช่วงนี้นะคะก็ต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเองนะคะความคิดอาจจะขัดแย้งกันนะ ก็อยากจะให้ค่อยๆปรับแล้วกัน เอาใจเขามาใส่ใจเราเจอกันคนละครึ่งทางจะดีที่สุดนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้มาตลอดค่ะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ค่ะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ